ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์กับความอ่อนโยนครั้งพบแม่ชีศันสนีย์ไม่ค่อยปลื้มเธอเท่าไหร่ตอนนี้มีข่าวของท่านชายทั้งสี่ออกมาให้เห็นและติดตามอยู่เรื่อยๆทั้งดีใจและเศร้าใจน้ำตาแทบไหลทุกครั้งที่เห็นคลิปใหม่ๆของท่านเพราะมารดาได้เห็นการใช้ชีวิตของท่านการช่วยเหลือชาวไทยด้วยกันที่ต่างประเทศขออนุญาตถ้าจะบอกว่าพานโกรธคุณศรีรัศมิ์ไปด้วยที่มาทำให้ครอบครับท่านแตกแยกทำให้ท่านชายต้องไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ส่วนเธอก็มาใช้ชีวิตหรูหรามีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นให้คนเขากลับไหว้มาเอาของของท่านชายไปแทนที่ส่วนนี้น่าจะเป็นของท่าน อันนี้เราคิดไปเองนะคะคนมันรักเลยคิดไปไกล ตอนนี้เธอก็ได้รับผลกรรมที่เธอทำไว้แล้วตอนนี้มันกลับกันเธอกลับไปที่เดิม ส่วนท่านชายคนไทยโหยหายังรักและคิดถึงอยากเห็นท่านกลับมาประเทศไทยเราพลาดโอกาสเห็นการเติบโตของท่านตอนเป็นเด็กไม่ได้โทษคุณศรีคนเดียวนะคะขอให้คุณศรีรัตน์โชคดีหลุดพ้นจากทุกข์ค่ะ กรรมใครกรรมมันวันนี้ก็รักวันพรุ่งนี้รักไม่ว่าจะวันไหนๆรักและเคารพท่านหญิงทุกลมหายใจอันงดงามดังดอกไม้งามเป็นนางฟ้าขอให้ท่านหญิงสุขภาพกายและใจดังงามตลอดกาลราตรีสวัสดิ์คะ